ไข่กุ้งมันมีรสชาติยังไงคะ
อร่อย
อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมาก ไข่กุ้งมันสีอะไรคะ ไข่กุ้งมันสีอะไร
กุ้งสีเอาไปได้แล้
<laughs> มันสีส้มๆค่ะ
สีส้มๆค่ะ
ขอคุณแม่ชิมดูได้ไหมคะ อือหือ
เดี๋ยวไปบอกยายทวดกันว่าได้ปลาดุกแล้ว
เขาปากเป็น
ก็แม่นนั่นหลวงตาสิเมียบุ
อร่อยมากแม่น
สิโทรถามอันนี้ โอ้ อยากมาได้เห็นนั่นอยู่เด้อ อันน่ะ มาถามยายทวดก่อนนี่เนี่ย
สีส้มค่ะ
สีส้มค่ะ
คือว่าราคาดีเลย
เวลาย่ำแตกมันดังยังไงคะ มันดังป๊อปแปะป๊อปแปะไหมคะ
รถรุ่นของอันน้องอันนี้มันอยู่ว่างนี่ล่ะ อยู่นำเต็นท์กันราคาตัดส่วนประมาณ 150,000 นี่ล่ะ
อร่อย อร่อย ยัมมี่ ยัมมี่ คุณพ่ออยากกินกับหนูไหมคะ
ก็เป็นง่ายๆ
โอ้ อยากกินง่ายๆกับหนูไหมคะ เก่งจัง หนูชอบไหม
จานปิด
โอ้ ก็รู้ว่าจานปิด ถ้าหนูชอบ เวลาแม่มาประชุม แม่จะซื้อไปให้กิน
ง่าย
ง่ายๆ โอเค ง่ายๆ
บ่ได้กินดอกอันให้หมู่อันเบิ่งการ